อร่อยไหมคะ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรมะนาวชากังราว Thank you. เดี๋ยวเกดแปะคลิปไว้ให้อีกทีหนึ่งค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันค่ะ แก๊สหมดก่อถ่านไปเลย โอเคค่ะ พอแล้วนะ ไปคั่วพริกค่ะ พริกก็หมด แก๊สก็หมด อ้วนหิวยัง วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราทำเองแทบทุก process เลยค่ะ ยกเว้นไม่ได้เลี้ยงไก่เองไม่ได้ปลูกผักเองเนาะมะนาวชา โอเค วันนี้เกดไม่ชิมโชว์นะคะ แต่เดี๋ยวจะมาแปะไว้ให้นะคะว่าใส่อะไรเท่าไหร่นะจ๊ะ บ๊ายบาย โอเคกันเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ